ครับ สวัสดี FC แฟนคลับครับ มาจังใดอีก มาจังใด มาแนวใดแบบใดมาจังใดนี่
เยี่ยมมายามพระเอกนี่แหล้ว
รจนาไปใส่คือบ่เอามานำ
มาเยี่ยมมายามทางพี่น้องน้องคู่
บักทุเรียนเหมิดตีน้อยังค่อยโผล่มาได้ ช่วงบักทุเรียนหลายๆมาบ่ได้บักเงาะ <laughs> บักเงาะมาบ่ได้ช่วงทุเรียนหลายๆตอนนี้ทุเรียนเหมิดแล้ว
สิเล่นเบิดบ่
ก็เลยเห็นเงาะมา
เดี๋ยวเขากินข้าวแล้วครับ
บ่ เอา
บ่ฮ้อนบ่เอา
เงาะคือได้มากับตำรวจ
ผมมาไงเดือน
ฮะ ตำรวจจังไดยังค่อยได้มาพร้อมเงาะ ฮะตำรวจจับเงาะมาส่งบ่
ตำรวจจับมาส่ง
โอ้ยตำรวจจับ
ครับผม
ไปเฮ็ดอีหยังมาจังค่อยได้มานำตำรวจ
ตำรวจดีรถมาตรวจเยี่ยวเมื่อกี้เนี่ยเห็นด้านอยู่ไหม
เทียบแล้ว
เยี่ยมถึงตรวจเยี่ยววะ
เหี่ยวบ่ออกดอก ท่อตัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เงาะน้อยครับ ฉายาเงาะน้อยซอยยิกยิก
เงี้ยงก็พอ
เอ้า
ฝนตกบ่ครับอยู่เนี่ย
ผู้ใดผู้น่ะ
เมื่อคืนอยู่นี่ฝนตกอย่างแห้งเลย
ไผล่ะ
ไอ้แง้ว
ไอ้ยาว <laughs> ไอ้ยาว ไอ้ยาวผู้สาวทักหาไว้ยาว
อย่างแห้งครับ
สวัสดีครับ ฮะผู้สาวทักหาติ
ผู้สาวคิดฮอด
คักขนาด พอการใส่ว่าเบิดคำสิเว้าเลยพอการใส่ว่าผู้สาวทักหาไอ้ยาวว่าซั่น เอ้าแล้วบ่ได้ทักหาเงาะนำบ่
บ่ว่าผมบ่ให้ทักหาเด้ครับ
คนเดียวกันล่ะนะ <laughs> จังใดจังมาฮอดก่อนบอด
เอ้ยพอ
Wi-Fi มีอยู่
เดี๋ยวให้เราถ่ายคลิปแล้วกัน
ฮะ ไอ้ คือได้มาฮอดก่อนบอดบอดล่ะ
พี่พ่อกำลังมาครับ
บรรยากาศครับพี่น้องตอนบ่าย 2 โมงนะครับตอนนี้ ฮะ ตัวละ300เสื้อยืดตัวละ300
เอ้ยเป็นคืองามเถอะวะ
ตอนนี้ก็มีทางทีมงานสีเบเยอร์นะครับ เดินทางมาฮอดก่อนแล้วนะครับ
อ๋อ เขาเจ้ามาฮอดแล้วแม่นบ่ครับ
มาฮอดแล้วมาถาแล้ว
โอ้นั่นบ่มันพูดบ่
แมน ทีมงานสีเบเยอร์แล้วก็ มีทีมงานสร้างสีสันด้านหน้าเวทีนะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เดินทางมาฮอดแล้วนะครับตอนนี้ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง นำทีมโดยเงาะน้อยซอยยิกยิก
อุ้ย
<laughs> ฉายานี้ท่านได้แต่ใดมา
แคท
อากาศถือว่าร้อนนะครับมื้อนี้แดด
แม่นครับผม
อยู่นี่ฝนบ่ตกมา2สัปดาห์เต็มๆนะครับพี่น้อง
บ่ตกโดนไหมพ่อ
บ่ตกมา2สัปดาห์เต็มๆนะครับน้ำแห้งหมดแล้วปลาขอนแล้ว
ปานนั้นติแล้วนี่
ปลาบื้นปลาขอนแล้วตอนนี้
โอ้
น้ำแห้ง ฝนบ่ตก
น้ำแห้ง มันก็ตกยากเนาะตกยากตกแค้นอะไรเลยเนาะ
เดือนหน้าพู้นล่ะมันจั่งสิตก
อ๋อ
เดือนนี้มันบ่ค่อยตกดอกเดือนคู่บ่ค่อยตก
ครับ เดือนคู่ไปว่าหยังพ่อ
เดือนคู่ไงเดือน2เดือน4เดือน6เดือน 8จั่งซี้นะ
อ๋อ
งอน้อยก็บอกว่าไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับ
ไม่ค่อยร้อนครับ
ไม่ค่อยร้อนแต่ว่าถอดเสื้อแล้ว
ซัดออกมัน
<laughs>
โอ้ยอยากได้เสื้ออุ้งอิงอ่ะ
อยากได้เสื้อองค์หญิงเหรอ
ให้เขาจัดจักตัวบ่
ไม่แพงหรอก
เขาจัดจักตัวบ่
เท่ากันกับที่สาวทักมาพอดี
อุ้ย350
<laughs> สาวทักมาสงสัยทักมาขอค่าเสื้อหรือเปล่า
พ่ออะไรนะ
นะ
ตัวไหน
เอาตัวไหนก็ได้
ตัวนี้
ถ้า2.4มันจะไปไกล ถ้า5มันจะแรง
เหรอ เอารหัส
รหัสเนี่ยครับ ให้เพิ่นกดให้ครับ
ขอบคุณครับโอ้ยหวน เจ้าเรียนน้ำมาไอ้
นะขอบคุณครับ
ถ้าฮ้อนก็มีเด้อบ่อน้ำข้างบ้านก็มี เล่นได้เรือก็มีให้เล่น
อืม
เอาเลยผู้ใดสิลงพายเรือ มื้อนั้นมามื้อนั้นตำรวจมาพายเลยได้มื้อนั้นตำรวจพายเรือมื้อนั้นคนเบิ่งบักหลายหนึ่ง
บ่ครับ
ผู้ใดสิลงพายบาดนี้
เหงาแล้ว
สร้างสีสัน สร้างสีสันด้านข้างบ้าน <laughs> หน้าเวทีบ่ทันได้มีเวลานะครับยังบ่ทันได้ถึงเวลาที่จะต้องไปวาดลวดลายด้านหน้าเวทีตอนนี้วาดลวดลายด้านข้างบ้านก่อน ขึ้นโดดขึ้นเรือเลยตีลังกาลงไปเลย
<laughs> ตามบ่ลึกปานใดเนาะ
โอ้ยน้ำเพียงตะตุ่มนี่
บ่ครับ
อย่าเอากระโดดอย่าเอาหัวลงก็พอถ้าเอาหัวลงมันสิปักขี้ต้ม
ปลาไหลเป็นมั้ง
ปลาก็หลาย
ไอ้ยามวันแหข่อยบ่รู้
ไปน้ำแหน่ะ
ไปนำแห
หนักเนาะ หมองนอนดีนะ หมองนอนประจำเลยบ่ครับ
หม่องจักสิว่าหม่องนอนจักสิว่าหม่องเก็บของดอกนี่
อ๋อ
อาสม
อาสงอาสง
แม่น เอาไว้ลงนะหน้าทอง อาสมพระฤาษีเด้นี่
เอาไว้ขาของก็ว่านี่
นี่อย่าสิเว้าตรงปานนั้น เอาไว้ลงนะหน้าทอง
พยการใช้เราสวดแล้วเดี๋ยวนี้
นะ
พยการใช้เราสวดแล้วบท
อาจารย์ข่อยเด้นั่น เจ้าฮู้บ่ เราเป็นอาจารย์ข่อยเด้นั่น
ว่าเราสิมาอยู่แต่ว่าเรา
โทรหาอยู่เมื่อวานนี่ จั่งใดจั่งบ่ค่อยมาจักเทื่อว่า
เออ
เออ FC โอนเงินมาลัยมาให้นี่ใช้หมดแล้ววะ
เออ
บอกเรา มา มา ฟ้าวมาก็มาเด้อ เงินสิหมดก่อน พอการใช้
บ่บดแต่เสียเนาะ แดดเนาะ แดดอยู่จั่งซี้ติว่า
แม่น แดดดี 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 โชคดี รับทรัพย์ร่ำรวยเขาว่า ข้าวเช้าบ่ทันได้กินอยู่เลย ไปภูสิงห์มาว่าหั่น
พ่อเพิ่นได้ขึ้นบ้านใหม่ไป บ่แม่นบ่
พุ้นละ มื้อสาวน้อยเพชรบ้านแพงว่างๆ พุ้นละ
แต่เข้าพรรษานี่ อันนี้บ่ได้แม่นบ่
อาจสิเป็นปิดฤดูกาลหน้า สาวน้อยเพชรบ้านแพง ปิดฤดูกาลปุ๊บ จัดเลยนะ ก่อนที่สิเข้าพรรษา
ที่ว่านี่อยู่พุ่นน่ะ อยู่ข้างหลัง นั่นน่ะ นั่งอยู่โค้งม่วง
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังใจให้นำแด่เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ